บอยพันธุ์ปลาครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้อยเอ็ดครับผมเขตติดยโสธรนะครับนี่พื้นที่ 12 ไร่นะครับทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ เลี้ยงปลาขุดสระเลี้ยงปลานะครับ การทำเกษตรปัจจัยสำคัญก็คือน้ำนะครับ น้ำตรงนี้นะครับขุ่นไหมไม่ขุ่นนะครับ เป็นสีน้ำผมเช็คดูแล้วเรียบร้อย คุยกับทางเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าของไม่อยู่นะครับ ก็ให้คนงานมาดูแลแทนนะครับ น้ำจะเป็นสีขาวๆนะครับ ไม่ขุ่นไม่มีตะกอนดินปล่อยปลาได้นะครับ แบบนี้เพราะว่าผมได้ให้ท่านเตรียมบ่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมบ่อลงมูลสัตว์ลงปูนขาวไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่มันขุ่นหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าขุ่นหรอกครับ มันเป็นเพราะว่าฝนตกชะตะกอนดินลงไปนะครับทำให้น้ำขุ่นนิดนึงแต่ปล่อยปลาได้ไปไม่มีปัญหานะครับ นี่สำคัญผักตบนะครับ ผักตบต้องเอาขึ้นเพราะเยอะเกินไปนะครับ ปลาจะไม่มีที่ขึ้นหายใจนะครับ เอาขึ้นมาเป็นร่มเงาไม่ใช่เป็นคลุมดินนะครับ มาคลุมดินคลุมต้นไม้นะครับ ให้เป็นปุ๋ยแล้วก็ดินจะชุ่มชื่นนะครับ คลุมดินได้เลยนะครับ นี่ดินคลุมต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ ดินก็จะชุ่มชื่น เก็บความชื้นเป็นปุ๋ยด้วยนะครับ นี่ทำการเทปล่อยปลาไปด้วย วันนี้จะมีปลานิลแปลงเพศนะครับปลาทับทิมปลาตะเพียนปลากระโห้ปลานวลจันทร์ปลาบึกปลาชะอวนปล่อยแบบรวมๆพร้อมอาหารปลานะครับ นี่กำลังทำการปล่อยเดี๋ยวจะปล่อยอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ ปลาเลี้ยงไว้เรียบร้อยยังเหลือบนรถอีกพร้อมอาหารปลานะครับ นี่ปลูกมะพร้าวปลูกข้างหน้าก็จะปลูกเป็นข้าวโพดเป็นบวบเป็นฟักแฟงนั่นแหละครับ นี่มะนาว ลิ้นจี่และชะอมนะครับ พื้นที่สวยๆบรรยากาศดีๆนะครับ อยู่ที่ร้อยเอ็ดกล้วย ยาวเลยครับ พื้นที่ตรงนี้ 12 ไร่เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งนี่ครับมะนาวมาพร้อมกับหน่วยเลย ติดลูกติดหน่วยเรียบร้อยแล้วมะนาวนะครับมะนาวมีพริกก็มีหน่วยแล้วนะครับ พริกพริกพริกแล้วก็จะมีมะเขือมะเขือก็ติดหน่วยเรียบร้อยนะครับ พื้นที่สวยๆครับ นี่มาในสวนก็คือว่าเหมือนตลาดสดครับ จบครบทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ปลาใหญ่ก็พอดีครับได้กินเลยนะครับ อยากกินอันไหนชอบอันไหนก็ปลูกอันนั้นนะครับ นี่เลยครับสวยๆครับผมผักชีใบเลื่อยต้นมะพร้าวใช้พลังงานสูบน้ำโซลาร์เซลล์ต้นฝรั่งนะครับ นี่ครับพื้นที่สวยๆที่ร้อยเอ็ดครับวันนี้ นี่รออีก 2 ปี 3 ปีมะพร้าวก็จะขึ้นนะครับ ได้กินมะพร้าวนะครับ นี่แล้วก็ได้กินปลาปลาเราให้อาหารทุกวันนะครับ ก็จะได้กินนะครับ 3-4 เดือนเริ่มจับได้นะครับ นี่เอาผักตบขึ้นนะครับ เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะครับ คลุมดินนะครับ ให้ดินชุ่มชื้นอยู่ตลอดโอเคครับเดี๋ยวปล่อยปลากันต่อเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมมาวันนี้ก็จะมีคนอยู่ที่ฟาร์มนะครับ หน้าฟาร์มก็ไปได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับบอยพันธุ์ปลาอยู่ในหมู่บ้านละออกตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมด่วนโทร 20110 นะครับผม ก็จะมีน้องแพรวๆแล้วก็น้องเมียคอยให้คำแนะนำอยู่ที่ฟาร์มนะครับ พันธุ์ปลา พร้อมอาหารปลาจบครบที่เดียวที่บอยพันธุ์ปลานะครับผมอยู่ในหมู่บ้านละเออ ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ชะอมยอดชะอม สวยๆครับทอดใส่ไข่โอ้โห นี่ครับสวยงามมากครับต้นสวยๆยอดอวบๆครับ นี่บรรยากาศดีๆนะครับ สวยงามมากครับด่วนโทรนะครับ 0801720110ครับบอยพันธุ์ปลาขอบคุณครับ สวัสดีครับเดี๋ยวปล่อยปลาก่อนครับ